อันนี้ก็เหมือนกันยังไม่รู้ว่ามาดีหรือมาร้ายค่ะมีโจรไปขโมยเก้าอี้ศึกแดงเดือดระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลค่ะหลายคนงงมากเอ๊ะขโมยไปทำไมแฟนคลับหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
อืม
ครับ
หรือขโมยไปขายก็ยังไม่รู้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดรวบได้มาแล้วแค่หนึ่งรายเป็นโจรขโมยเก้าอี้ศึกแดงเดือดนะคะขนออกไปจากสนามราชมังคลากีฬาสถานเอาไปสี่ตัวสี่ตัวเนี่ยมูลค่า
อืม
สี่แสน บาทนะคะคนถามรปภ.ล่ะ
เออ
ไปไหนรปภ.อยู่ค่ะแล้วปล่อยให้เข้ามาด้วยเพราะคิดว่าอ๋อคงเป็นทีมงานอ่ะฝ่ายจัดการแข่งขันหรือเปล่าเพราะเก้าอี้เนี้ยเขาต้องเคลียร์ออกจากพื้นที่อยู่แล้ว
อ๋อ ครับครับ
คุยไปคุยมาถึงตำรวจเลยล่ะค่ะมันไม่ใช่แล้วล่ะค่ะมันไม่ใช่เจ้าหน้าที่แล้วล่ะค่ะมันเป็นโจรค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณหกโมงครึ่งของวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะกล้องวงจรปิดของสนามราชมังคลากีฬาสถานเนี่ย ตรวจสอบภาพได้อย่างชัดเจนชายคนหนึ่งขับรถกระบะเข้ามาเป็นรถกระบะแบบหลังคาสูงเตรียมความพร้อมสำหรับการขนโดยเฉพาะนะคะเอามาจอดเทียบอยู่ด้านข้างสนาม
ครับ
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาด้วย
อืม
ก่อนที่จะเข้าไปขนเก้าอี้แล้วก็ขนสิ่งของอื่นๆออกไป ทีนี้ทางผู้จัดการแข่งขันฟุตบอล The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง เลยต้องเข้าไปแจ้งความกับตำรวจสน.หัวหมากเพราะนั่นไม่ใช่ทีมงานของตนค่ะงงมากเป็นใครมาจากไหนมาได้ยังไงแล้วทรัพย์สินที่หายไปค่ะ
คือ
เก้าอี้ทีมลิเวอร์พูลสองตัวเก้าอี้ทีมแมนยูอีกสองตัว
สี่ตัว
สี่ตัวเนี่ย สี่แสน บาท
ครับ
โอ้โห
ไม่พอมีอีกค่ะมี beach flag พร้อมกับฐานอีกสองอันมูลค่า
ครับ
ห้าพัน บาท
อืม
อืม
แต่อันสุดท้ายนี่ที่ทำให้หลายคนงงว่าแฟนคลับหรือเปล่าภาพ backdrop ก็คือภาพพื้นหลังของศิลปินแจ็คสันหวังหนึ่งกล่องมูลค่า แปดพัน บาทหายไปด้วย
โอ้เอาพี่แจ็คไปด้วย
อืม
เอาพี่แจ็คสันหวังไปด้วยเอา backdrop ไปด้วยมูลค่าทรัพย์สินที่สูญหายไปทั้งหมดประมาณ
อืม
สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท
ครับ
ตอนนี้ทั้งหมดหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะของที่ตั้ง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 รวมๆกันเนี่ยเขาทำอะไร
อืม
เขาเตรียมรอการขนย้ายออกจากพื้นที่เขากำลังเคลียร์สถานที่ไงเพราะ
อืม
ครับ
ว่าการจัดการแข่งขันมันก็เสร็จสิ้นไปแล้ว ต่อมาตำรวจจับชายคนที่ก่อเหตุได้ค่ะหลังจากที่เจ้าของงานเนี่ยเขาไปแจ้งความจับได้ห่างกันไม่ถึงห้าชั่วโมงไปยึดรถกระบะที่เป็นรถกระบะสูงเนี่ยเปิดเข้าไป
อืม เจอไหม
เจอเหมือนกันเจอแต่ชายคนนั้นแต่เก้าอี้ไม่เจอแล้ว
อ้าวไปแล้วเหรอ
เก้าอี้ไปแล้วเก้าอี้แมนยูเก้าอี้ลิเวอร์พูล ไปแล้วไม่พบค่ะชายคนนี้บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องหรอกเขาเนี่ยเป็นพนักงานรับจ้างขนของของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งรับจ้างขับอย่างเดียวไม่รู้เรื่องวันเกิดเหตุมีผู้หญิงคนหนึ่งจ้างผ่านแอปพลิเคชันของบริษัทบอกว่าให้ขับไปที่สนามราชมังคลาไปขนย้ายสิ่งของแล้วให้ไปส่งที่คอนโดมิเนียมย่านเอกมัย
อืม
ซึ่งเช้าวันที่ไปขนของผู้หญิงที่ว่าจ้างเขาก็ไปด้วยแล้วยังเป็นคนไปชี้อีกเอาเก้าอี้ตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้ไปชี้บอกเลยว่าเอาเก้าอี้ตัวไหนบ้าง
อืม
ขนเสร็จก็นำไปส่งให้ที่คอนโด ขนไปส่งที่คอนโดเสร็จหญิงสาวก็จ้างเหมาให้ขนของทั้งหมดรวมกับข้าวของบางส่วนที่คอนโดให้ไปส่งต่อที่ชลบุรี คือจากเอกมัยไปต่อที่ชลบุรี เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานะคะร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะแล้วก็เร่งติดตามตัวหญิงสาวคนนี้มาดำเนินคดีซึ่งตอนนี้ทราบชื่อทราบนามสกุลของหญิงสาวคนนี้แล้วนะคะพูดง่ายๆคือรู้ตัวหมดละ ส่วนสาเหตุเดี๋ยวรอการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าทรัพย์สินที่ขโมยไปเนี่ยเอาไปจำหน่ายหรือว่าเก็บไว้เป็นของสะสมส่วนตัวแต่ไม่ว่าแบบไหนผิดกฎหมายทั้งนั้นค่ะ
ไม่ใช่ของเขานะ
เออ
ไม่ใช่ของตนเลยเอาไปได้ยังไง
อืม ครับ
เออสุดท้ายคนพนักงานขนของก็โดนหลอกตามไปด้วยนะ
โอ้ย ใช่
นึกว่าจ้างแล้วเอาของที่ไม่ผิดกฎหมายไปอ่ะ
ครับ
ค่ะ
โดนไปด้วยเลยนะฮะ